สวัสดีจ้า FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะที่ ให้กับสาวดำนะคะ ให้กับเย็นจิตพรทีวีค่ะ มันก็ อากาศมันเปลี่ยนแปลงจ้ะ ก็ มันก็เป็นไปตาม ธรรมชาติเนาะ3 วันดี4 วันไข้ประกอบกับเราก็อายุมากแล้วอย่างนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ โอ้โหแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรเนาะถึง คือเราเป็นผู้ปฏิบัติอยู่แล้วเราก็ต้องทำใจได้เนาะ ปัญหาเวลามันจะเกิด มัน รุมเร้าประดังเบซาเข้ามา เลยค่ะคือใครไม่โดนก็ไม่รู้แต่สาวดำหรือว่าเย็นจิตพรทีวีคิดว่าทุกคนก็ต้องรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่า ชีวิตของคนเราบางช่วง ดีบางช่วงก็ไม่ดีเนี่ยมันหมายถึงว่า มันถึงเวลาที่กรรมที่เราสร้างเอาไว้ที่เขาจะมา ตอบสนองเรา และ หลังจากนั้นผ่านไปมันก็จะเวลาที่เราทำดี ในอดีตชาติตั้งแต่ปางไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะเขาก็จะ เป็นเงาตามตัวเราตลอดเมื่อถึงวันเวลานั้นเขาก็ต้อง เหตุการณ์มันก็ต้องเกิดนะคะท่านผู้ชม นะแต่ให้เราตั้งสติแล้ว คือตั้งสติแล้วเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อไอ้ที่เราซื้อหวยก็ถือ3 ตัวถือ2 ตัว บานี้พอเวลา กรรมไม่ดีที่เราทำไว้เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราทำกรรมอะไร มันไม่ใช่เฉพาะกรรมในอดีตชาติกรรมชาตินี้ก็มีเยอะแยะเหมือนกันเนี่ย เย็นจิตพรทีวีคิดว่าทุกคนต้องเจอกับอุปสรรคเนาะ เราก็ต้องสู้ไปตามวาระกรรมค่ะ ก็คิดดูนะสาวดำก็แข็งแรงค่ะ ร้องเพลงเนี่ยก็ยังใช้ คีย์เดิมอยู่ทุกเพลงค่ะ คือถ้าต่ำร้องต่ำกว่าคีย์เนี่ยคีย์เดิมเราเนี่ยสาวดำก็จะร้องไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าฝึกมาอย่างนั้นเพราะว่าอาจารย์สุมทุมไผ่ริมบึงเนี่ย ท่านได้ฝึกสาวดำมาเนี่ย ต้องร้องให้เต็มเสียงร้องให้สุดเสียง power เสียงจะได้อยู่ตัวแม้จะแก่เฒ่าอายุ80 ปี 90 ปีถ้ายังมีลมหายใจอยู่เวลาร้องเสียงก็จะต้องร้องคีย์เดิม นะคะ นั่นเปรียบเทียบให้ฟังให้ดูเนาะเปรียบเทียบให้ฟังค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ อายุมากแล้วนั่น แต่สาวดำก็ยังร้องเพลงคีย์เดิมอยู่นะคะก็ยังมีเรี่ยวมีแรงกระโดดโลดเต้นได้เหมือนเดิมพอเวลาชั่วพริบตาเดียวเนี่ย โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดหู โอ้ยปวดฟันมันมาทีเดียวเลย โอ้ยสาวดำตาพร่าหมดเลยจ้ะ เมื่อวานวิ่งหาหมอ มาเป็นไข้อีกอ้าวมาเป็นไอเป็นเสลดคือมันเป็นทีเดียวพร้อมกันเยอะแยะเลยเมื่อวานก่อนเริ่มเป็นเมื่อวานนี้เป็นหนัก วันนี้ค่อยยังชั่วค่ะ ขอบคุณมากๆที่ FC เป็นห่วงสาวดำนะคะขอบคุณในน้ำใจไมตรีจิตอันงดงามจ้ะ ชั่วชีวิตสาวดำจะไม่ขอลืมน้ำใจอันประเสริฐของ แฟนเพลงทุกคนของแฟนคลับทุกคนค่ะชีวิตนี้เกิดมานะคะนอกจากคุณพ่อคุณแม่ท่าน เลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่แล้วจากนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาชีวิตสาวดำก็จะอยู่กับแฟนคลับอยู่กับเสียงเพลงอยู่บนเวทีมาทั้งชีวิตค่ะ เพิ่งไม่ได้มาตลอดช่วงโควิดนะคะ แต่ช่วงโควิดหลังจากโควิดหายไปแล้วก็ได้ไป7 8 9เวทีนะคะก็รู้สึกมันก็กระชุ่มกระชวยเนาะ ร่างกายสังขารมันก็เป็นไปตามวัยค่ะมันเป็นเรื่องของ มันอยู่แล้วล่ะ ก็ดีใจจะอ่านคอมเมนต์มีคนคอมเมนต์มาให้กำลังใจ เนี่ยไม่ว่าใครอะไรกับกำลังใจเนาะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปให้เราก็เพราะพูดไม่ได้นะคะไข้ อยู่กับหมอทั้งวันเลยเมื่อวานนี้ค่ะ เขาให้ไปไหนก็ไปเมื่อวานนี้ให้ไปโรงพยาบาลก็ไปให้ไปคลินิกก็ไปนะทั้งวัน กลับถึงบ้าน 2-3 ทุ่มท่านผู้ชม โอ้ ก็เลย อันนี้ก็ เป็นสูตรสาวดำเพิ่งจะทำได้3สูตรเองนะคะ จ้ะ มา น่าสร้างเป็นแท้ ตั้งแต่ ไหนแต่ไรมานะคะ ฟันสาวดำเนี่ยเป็นฟันที่สวยงามมากค่ะ ไม่เคยมีแมงกินฟันเลยนะคะ แต่ทีนี้มากินไอ้นั่นค่ะ มากินไอ้ปลาจ้ะ กินปลา ก้างมันปักพี่น้องก้างมันเสียบลงไป ก้างมันเสียบลงไป กับฟันน่ะคือมันเสียบลงยาวไปฮอด พุ่นค่ะไปฮอดไอ้อีหยังก็ไปฮอดไอ้ ฮอดรากฟันนะคะ โอ้ยพี่น้องคิดเบิ่งเนาะ บัดนี้มันก็เจ็บอยู่บาง อาทิตย์นึงเนี่ย 80 86 89 06 09 สิละพี่น้อง บัดนี้มันก็เจ็บอยู่ประมาณอาทิตย์นึงน่ะแล้วมันก็หายไปเลย นั่นก็บ่เจ็บบ่หยังจักเทื่อบัดนี้ โอ้ยมันทำผิดขึ้นมาพี่น้องเอ้ย มันไอ้ พี่น้องสาวดำสิเว้าให้พี่น้องได้ฟังย้อนว่าหาผู้ใดเจอปัญหาจังนางนี่นะ มันไอ้มัน คล้ายๆกับว่ามันไอ้เสียบลงไปรากฟันน่ะค่ะบัดนี้แต่มันเฮาบ่เจ็บบ่ปวดบ่หยังแต่เป็นปี2ปีไปรากฟันเสียค่ะพี่น้องรากฟัน ไอ้หมอเพิ่นตรวจเพิ่นไอ้เพิ่นเอ็กซเรย์เมื่อวานนี่ ให้ว่ารากฟันผุไอ้นั่นหมดเลยไอ้มันเป็นกับก้างปลาที่ทิ่มลงไปน่ะ หาผู้ใดอันก้างปลาปักอันให้ไปหาหมอเลยค่ะของนางนี่บ่ได้ไปหาหมอ ว่าเอาเล็บสะกิดให้มันออกมามันบ่ออกมาเหมือนมันขาด ออกมานิดเดียวแล้วมันก็บ่เจ็บประมาณอาทิตย์นึงมันก็เซาเจ็บเนาะนางก็บ่ได้ เอาบ่ได้บ่สนใจหยังเนาะมัน2ปีแล้ว บาดนี้ฟันของนางนี่ก็ ทั้งรากฟันรากหยังก็ดีทุกอย่างแต่เป็นหยังมันปวด มันเจ็บมันปวดพอมันเจ็บมันปวดเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากหยังพี่น้อง บัดนี้มันเป็นโพรงขึ้นมานะ โอ้ย โทษพี่น้องมันเป็นโพรงขึ้นมาแต่ว่ามันเน่ามันเปื่อยรากฟันนะ บัดนี้ปวดขึ้นสมองอะพี่น้องจะมานั่งได้น้ำตาร่วงเลยแม่เมื่อวานนี่แม่ เดี๋ยวเลยเว้าพี่น้องฟังหาผู้ใดกินปลาคันก้างปักอันก้างมันปักเสียบลงกับอันแขวเฮาเนี่ยมันเสียบลง เลิกนะพี่น้องเสียบลงไปอยู่รากฟันเฮาก็ดึงขึ้นบ่ได้มันขาดแล้วก็เสือยตุ้ยจนละบ่ฮู้ไปหาหมอล่ะ นี่เป็นความจริงพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะมันก็เลยเป็นที่มาของการ อักเสบอย่างแห้ง บัดนี้รอบรากฟันอีหยังเฮานี่มันเปื่อยหมดแล้วมัน อีหยังหมอเพิ่นบอกว่ามันไอ้ ทะลุเส้นประสาทว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ รากฟันน่ะ ไอ้บ่สามารถคันบ่สามารถสิอุดได้เพิ่นว่าน่ะอุดก็บ่ได้ คันสิรักษารากฟันก็ บ่แนะนำเพิ่นว่าน่ะนอกจากถอนเพิ่นว่าจั่งซี้ โอ้ย <coughs> อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้โอ้ยนะ จะว่าเป็นทั้งเป็นไข้บัดนี้มันที่นางว่าประดังเบซ่าเข้ามานั่น คิดเบิ่งอะมันเป็นพร้อมกันเลยทั้งเป็นไข้ทั้งไอทั้ง โอ้โธ่สารพัดเลย บ่ค่อยเป็นหยังคันได้เป็นแล้วเป็นบัก น้อยบักใหญ่เลยนางก็ได้โอ้ย สร้างว่าแต่ว่า ขอบคุณ ด้วยใจจริงนะคะที่ FC ยัง สงสารเย็นจิตพรทวียังอยู่เป็นเพื่อนกัน 2-3 คนนะคะ ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะคะ ดีกว่าไม่มีเลยจ้ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะโอ้ย ถ้าเกิดเห็นว่ากับเป็นจัก 2-3 อย่างนี่ก็ไข้นี่มันรถมันเป็นทุกอย่างเลยไหม โอ้ย เลยหูลึกซึ้งถึงการที่ มีหยังแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเป็นจังได๋เป็นพร้อมกัน เป็นพร้อมกันเลยเนี่ยปวดหัว ปวดหัวปวดฟัน ปวดหัวปวดฟันปวดหู มันมาจากการปวดฟันนะกันแล้วมันก็ปวดหูบัดนี้ปวดแก้วหูบัดนี้ก็ปวดหัว ซีกเดียวค่ะซีกขวามือค่ะ หลังจากนั้นก็ไอเจ็บคอบัดนี้เจ็บคออย่างแฮงแล้วก็ไอมีเสลดบัดนี้แล้วก็เป็นไอเขาเอิ้นหยังก็เป็น ไอหยังก็เป็นมันนั่นขึ้นมองบ้านเฮาเอิ้นเป็นอิหยังก็ เป็นอิหยังเป็นลูกหนูติจ้ะทอนิ้วโป้งมือนางเนี่ยเป็นขึ้นมือนึงมือเดียวนี่จ้ะ โอ้ยที่พ่ออีแม่นางเนาะโธ่ๆๆ ไปสิทนได้ก็ต้องแล่นหาหมอเมื่อวานนี่ โอ้ยๆโธ่ๆๆจังดอก มันก็เป็นแนวนี้จ้ะเนาะ อย่ามาหาเป็นอีกจักเทื่อเด้อบาดนี้ว่า คืนนี้นอนหลับไคแน่พี่น้อง อยู่ผู้เดียวบัดนี้บ่มีผู้ใดเบิ่งผู้ใดแยงหรอก <laughs> แต่อยากหัวเว้ย เอ้ย 386 683 863 306 603 063 08 089 980 890 068 68 6 639 9 6 6 6 8 9 9 8 6 8 9 6 9 9 9 9 0 9 0 6 6 1 9 9 6 พี่น้องมักเลขอีหยังงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ มั่นใจว่าตัวใดสิมา ขอพี่น้องทุกคนโชคดีนะคะเด้อนี่ได้สูตรอันนี้นะเป็นสูตรที่ 4ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮามักตัวใด เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะ ก็เหลือตนก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยจ้า